ค่ะมาพบกับช่องเอกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nutty Journey ค่ะ วันนี้นะเราจะพามาคาเฟ่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ จะมาคาเฟ่นะคะ Tale of Tea เนาะก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรให้กินบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
โอเคไปกันนะคะ let's go
ก็
อ๋อนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในร้านเลยนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ
โอเค ไม่ต้องพูดมากแล้วเนาะ
เออ
โอเค let's go เราก็สั่งเป็นคาโบนาร่ามานะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ป่ะ
นี่ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะมาชิมกันนะคะ ที่นี่มีอาหารเยอะนะ มีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานด้วยน่ารักมากๆ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปกินกันก่อน
ใช่ค่ะ
โอเค เพราะว่ามันล่อตาล่อใจตรงนี้ค่ะทุกคน
ใช่คนแบบตัวนี้คือตัว
คาโบนาร่า
ใช
โอ่เคก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศร้านว่าน่ารักขนาดไหน เพื่อนๆจะได้ตามรีวิวมาที่นี่ โอเค เดี๋ยวไปกินก่อนค่ะ อร่อย
ค่ะ
ของคาวจบก็ต้องต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
เข้มข้น
เนื้อดีมากๆเลยค่ะ
ช็อกโกแลตเขาดีนะ
จะมีบลูเบอร์รี่นะคะสตรอเบอรี่แล้วก็อะไรอันนี้น้ำตาลปะ
ไหนเนี่ยหรอ
อืม
ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลตเหรอ มีตัวช็อกโกแลตนะคะ
อร่อย เดี๋ยวไปกินก่อน เอาไปไหนล่ะ มานี่มานี่ มานี่เลย มามา ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าอร่อยทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลยนะคะใช่ไหมคนนี้กินเยอะสุดค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ <laughs>
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะก็อย่าลืม
ก็ ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ให้ช่องอะไร
ให้ช่อง Nutty Journey ค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันคลิปหน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ วันนี้อร่อยอิ่มมากเลย
ไป อ๋อขนมเค้กขนมเค้กอย่าลืมลืมลืม